ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางลาย m o t โต95ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทําการเที่ยงวันถึง2ทุ่มนะครับครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจากมอสโตครี a อเตอร์ชแนลกับการเสี่ยงทายดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทาการดูดวงด้วยตัวผมเองนะไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สําคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นไม่มีการชักชวนทําบุญไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องดูดวงกันวันนี้เราก็จะมาดูดวงเสี่ยงไทยแรนดอมไพทาร์โรกันเช่นเคยนะครับในหัวข้อเบาๆสบายๆดูเพลินๆไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับนะในหัวข้อที่ว่าความโชคดีสุดๆที่กําลังจะ เกิดขึ้นกับคุณเออวันนี้เราจะมาเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับโดยวันนี้ผมจะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับนะการแรนดอมนี้ผมจะใช้ไพ่หนึ่งหรือสองสำรับโดยประมาณแล้วต่ความเหมาะสมของหัวข้อซึ่งวันนี้จะใช้หนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับนะมาเสี่ยงทายกันเลยนะครับผมทำนายไพ่ไปตามแนวทางสากลนิยมนะครับตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆและนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลปลอดใช้วิจารณญาณน,นะครับนะ โอเควันนี้นะมาเสียงทายกันคุณได้ไพ่โอ้ก้าวไม้เท้า Night of ั n ส์ใบนี้มาคุณไม่ต้องกลัวนะครับนายออฟวันส์ก้าวไม้เท้าเป็นไพ่มีดีมีร้ายจะว่าเสียก็ไม่ใช่จะว่าดีก็ไม่เชิงเขาบ่งบอกว่าตอนนี้คุณเหนื่อยอยู่หรือเปล่าเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าต้องใช้คํานี้เลยว่าเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าเพราะบางท่านนะบางท่าน บางท่านแบกภาระที่เกินความจําเป็นเออภาระของคนอื่นหรือเป็นเรื่องตกระไดพลอยโจรที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องโดยที่ไม่ได้อยากจะยุ่งด้วยแต่คนอื่นโยนปัญหามาให้แบบนี้เกิดเหตุการณ์ทํานองนี้ขึ้นอยู่หรือไม่ลองทบทวนดีๆนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องวุ่นวุ่นของคนอื่นอยากให้ถอยออกมาหรือปล่อยวางให้ได้เท่าที่จะทำได้ถ้ายังวางไม่ได้อดทนทำไปก่อนแต่ถ้าวางได้วางเลยถ้าถอยได้ถอยเลยเพราะใบนี้เขาบอกว่าคุณเหนื่อยเกินความจำเป็นเหนื่อยในเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเองอะไรแบบนี้ลองทบทวนดูนะครับนะโอเคไปกันต่อน,นะครับความโชคดีของคุณที่จะเกิดขึ้นนะ ความโชคดีสุดๆที่กําลังจะเกิดกับคุณนะความโชคดีสุดๆที่กําลังจะเกิดกับคุณถ้าคุณวางภาระได้ผมว่าอะไรๆจะดีขึ้นนะไม่ทันขาดคำไพ่รู้ใจเรามากเป๊ะเลยถ้าคุณวางภาระที่ไม่จําเป็นได้ภาระของคนอื่นอะไรแบบนี้ที่เขาโยนมาให้คุณนะอยู่ด้วยความสุขสงบคุณจะสบายมากขึ้นมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นเดอะเฮอร์มิตการอยู่กับตัวเองการพักผ่อนสงบๆนะ การอยู่เงียบเียปลีกวิเวกแม้แต่การปฏิบัติธรรมบางท่านที่มีเวลามีความพร้อมสามารถไปปฏิบัติธรรมได้ถ้าต้องการหรือการปฏิบัติธรรมนี้จะทําที่บ้านก็ได้นะครับไม่จาเป็นว่าจะต้องไปวัดหรือสถานปฏิบัติธรรมไปเคร่งเครียดอะไรมากมายเอาเป็นว่าตามกําลังศรัทธาถ้าชอบคร่ําเคร่งเคร่งเครียดก็จัดไปแต่ถ้าชอบแบบสบายสบายก็ทำสบายสบายอยู่ที่บ้านก็ได้การปฏิบัติธรรมทาได้ในทุกอิริยาบถขอให้ใจสงบเป็นใช้ได้นะครับ วิธีการอาจจะต่างกันไปแต่เป้าหมายเดียวกันคือความสงบทางใจลองดูโอเคไปกันต่อน,นะครับแล้วราศีกันก็เด่นนะเดะเฮร์มตนะแต่ดูได้ทุกราศีแหละการเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกท่าทุกราศีนะครับนะแล้วก็โอ้ดีอเมรสดวงดีมีผู้อุปถัมภ์อ่าเป็นดวงของคนที่มีความเพียบพร้อมอย่างแรกนะ,ะการอุปถัมภ์นี่เราไม่ได้หมายถึงว่าจะมีคนมาเลี้ยงดูคุณ แต่จะมีการหยิบยื่นความช่วยเหลือดีๆเข้ามาในส่วนที่คุณขาดอืย้ําเสมอเลยว่าการอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณร้อยเปอร์เซนตโดยที่คุณไม่ต้องทําอะไรแต่การอุปถัม์นี้คือคุณต้องขยันขันแข็งด้วยตัวเองก่อนแล้วถ้าขาดเหลือสิ่งใดจึงจะมีผู้ใหญ่หรือใครก็ได้ที่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยคุณแบบนี้คือความหมายของอุปถัมภ์นะครับถ้าคุณผู้หญิงได้ใบนี้คุณมีโอกาสเติบโตในแวดวงสังคมของคุณเป็นที่เชิดหน้าชูตายกย่องนะ มีโอกาสเข้าสังคมไฮโซถ้าคุณผู้ชายได้ใบนี้นารีอุปธมรมชัดเจนมากและย้ําเสมอเช่นกันว่านารีอุปัรภมไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆให้ผู้หญิงเลี้ยงนารีอุปัรภมคือใช้ชีวิตตามปกติแล้วมีดวงดีจากสุภาพสตรีมีโชคลาภจากสุภาพสตรีติดต่อประสานงานกับสุภาพสตรีแล้วโชคดีอะไรแบบนี้นี่คือนารีอุปธมรมนะครับโอเคไปกันต่อเลยอ่าแล้วก็พลังงานดีงามแล้ววันนี้ ถึงใบแรกจะดูเหนื่อยแต่ผมว่าคุณเหนื่อยเพราะธุระคนอื่นเหนื่อยเรื่องที่ไม่จําเป็นนะนธะุระคนอื่นโยนมาให้แต่มี Hermit ิตมีเอ p r e s s คุณจะสบายขึ้นสบายขึ้นแน่นอนเด็กถ to uh, ือไม้เท้าอ่าเพรสออฟวอนส์กรณีที่คุณมีบุตรบริวารแปลว่าบุตรบริวารพึ่งพาได้ในความหมายที่1ความหมายที่2ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเติบโตได้ด้วยน้ําพักน้ําแรงคุณเองจากเล็กไปใหญ่ทําจากน้อยไปมากอะไรแบบนี้นะครับแลธาตุาไฟก็เด่นนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของคนที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็เป็นไปได้นะครับช่วงนี้คิดค้นทําอะไรขึ้นมาซิที่ยังไม่เคยลองทําหรือลองทําแล้วยังไม่เกิดผลสําเร็จลองเอามาปัดฝุ่นทําใหม่มีโอกาสสาเร็จนะแล้วก็โอ้โหเด็กถือเหรียญเด็กกับเด็กตามมาเลยไม่ธรรมดาเพชรเขาเป็นตาเคิลเมื่อกี้เด็กไม่เท้าอันนี้เด็กถือเหรียญตาบอ,อกมา บุรบริวารให้โชคจริงๆถ้ามีนะแต่ถ้าไม่มีก็คือตัวคุณเองนั่นแหละที่จะมีไอเดียดีๆมีความคิดสร้างสารรค์ดีๆเติบโตทําจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมากดังกล่าวคุณจะมีการเจริญเติบโตโดยลําดับอประมาณนี้เลยธาตุไฟเด่นธาตุดินเด่นาอมาดูกันซิตามปกติเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่เราไม่เน้นมากเพราะว่าสาการาการเสี่ยงทายสามารถจะดูธาตุใดราศีใดก็ได้นะครับดูได้ทุกธาตุทุกราศีแล้วก็อ,อ โอ้โหแปดเหรียญชัดเจนยิ่งกว่าชัด A อเดลเพนทาเคิลใบนี้คือความร่ำรวยจากความสามารถความมั่นคงจากความสามารถการมีโชคดีในการงานหมายความว่าอย่างไรหมายความว่ายิ่งขยันยิ่งรวยเออแปดเหรียญนี่ชัดเจนมากตามภาพเลยนะไพ่ย,ยิปซีไพ่ทาโร่เขาสื่อสารตรงๆต,ตามภาพในภาพคือคนขยันขันแข็ง,ขงทํางานและเงินที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเ,เหรียญที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือความร่ํารวยที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยลาดับ ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่ายิ่งขยันยิ่งรวยอยู่เฉยๆจะไม่เกิดอะไรขึ้นย้ําเลยแม้จะดวงดีโชคดีแค่ไหนแต่อยู่เฉยๆโชคก็ไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้าให้คุณคว้าโดยง่ายแต่หมายความว่าดวงดีแล้วฟ้าเปิดทางสะดวกหยิบจับอะไรจะง่ายขึ้นโอกาสประสบความสําเร็จสูงขึ้นเออนี่คือความหมายที่แท้จริงของคําว่าดวงดีนะครับดวงดีแล้วรีบปฏิบัติด,ดีด้วยเลยนะอย่าอยู่เฉยๆนะ โอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็พลังงานดีงามวันนี้ความโชคดีสุดๆที่กำลังจะเกิดกับคุณตามความเชื่อย้ำว่าตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณน,นะครับดวงดีแล้วต้องขยันขันแข,ข็งด้วยนะความโชคดีสุดๆที่กำลังจะเกิดกับคุณโอ้โหเดอะสตาร์กราบสาธุผมขอรับด้วยคนใบนี้มาเดอะสตาร์ความหมายแรกถ้าคุณมีปัญหาใดๆ ปัญหาจะได้รับการเยียวยาแก้ไขอย่างถูกต้องถูกวิธีทันเวลาถูกคนถูกที่ถูกเวลานี่คือความหมายที่หนึ่งของเดอรสตาร์นะอะ,อะไรอะไรจะเข้าที่เข้าทางและความหมายที่สองคือคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงอืมไม่ธรรมดาการมีชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับไม่จําเป็นว่าจะต้องเป็นดารานักแสดงนักร้องอะไรก็แล้วแต่ทุกอาชีพโด่งดังได้มีชื่อเสียงได้ทุกวันนี้เราแทบทุกคนทุกท่านมีสื่อในมือนะครับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เผยแพร่ความสามารถของคุณออกไปนะ บางท่านมีบุคลิกลักษณะเฉพาะตัวความสามารถเด่นรูปร่างหน้าตาดีเผยแพร่ออกไปในทางที่ถูกที่ควรคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นมีผู้ติดตามมากขึ้นมีคนสนใจมากขึ้นและส่งผลดีต่องานของคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนค้าคนขายนะจะขายดิบขายดีมีลูกค้าตามมาจากโซเชียลตามมาจากสื่อใดๆก็แล้วแต่ที่คุณเผยแพร่อ,ออกไปลองดูนะครับส่วนคนทํางานประจําก็จะได้ประโยชน์จากการสื่อสารไม่น้อยหน้าไปกว่ากันต่อให้คุณมีงานประจําแต่ถ้าคุณมีโลกส่วนตัวที่เผยแพร่อเอาด้านดีๆออกไป เผยแพร่ความสามารถส่วนตัวคุณมีโอกาสก้าวหน้าไวขึ้นเพราะสมัยนี้หลายที่หลายองค์กรเขาก็พิจารณาคนจากการดูสื่อโซเชียลเช่นกันนะครับลองไปสังเกตดูได้นะมีโอกาสเป็นที่รู้จักมากขึ้นะลองดูถ้าใครทําสื่ออยู่แล้วมีโอกาส,ม,กาสมีผู้ติดตามมากขึ้นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนได้เลยหรือจะหลักล้านก็ได้ในอนาคตไม่ธรรมดาดวงเดอะสตาร์มาแล้วแล้วก็โอ้โหเป๊ะ สเตน t ์มาใบนี้ให้ผู้หญิงแกล่งกับสิงโตเชื่องๆที่ผมชอบมากอีกใบนึงใบนี้ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายสิงโตพยศสิงโตดุร้ายอยู่ในอ้อมกอดของหญิงสาวยังเชื่องสนิทใจเลยหมายความว่าทุกปัญหาจะได้รับการแก้ไขเยียวยาดังกล่าวไปแล้วที่มีเดอะสตา์เราตามมาดูสเตนส์เราทำนายตามตำราสากลเลยว่า บรรทุกป,ปัญหาจะเกิดได้รับการแก้ไขเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายเอาอยู่พูดง่ายๆคุณเอาอยู่คุมสถานการณ์ได้อย่างอยู่หมัดญิงแกลงที่กอดสิงโตไว้แบบนี้คุณจะควบคุมทุกสถานการณ์ได้อย่างอยู่หมัดเผื่อใจไว้นิดหน่อยสําหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะปัจจัยใดควบคุมไม่ได้ปล่อยวางแต่ปัจจัยใดที่ควบคุมได้คุณจะเอาอยู่เออประมาณนี้เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายดีงามนะครับโอเคมาดูกันต่อนนะ ความโชคดีสุดๆที่กําลังจะเกิดขึ้นกับคุณอืมความโชคดีสุดๆที่กําลังจะเกิดขึ้นกับคุณโอ้โหเดเดวิลอิ่มน้ำสำราญทางโลกมาแน่นอน วันนี้มีทั้ง Hermit ิมีทั้ง Empress มีทั้งเดอ s t a าไพ่ดีๆมากมายและตามมาด้วย De วิ l คุณจะมีความอิ่มหนำสำราญทั้งทางโลกและทางธรรมอิ่มใจด้วยอิ่มท้องด้วยอิ่มกายก็ด้วยแต่เรียกง่ายๆว่าถ้าคุณมีความต้องการทางโลกใดๆคุณจะได้ตามวาสนาและตามความขยันขันแข็งการขวอยคว้าระมัดระวังเรื่องเดียวเดวิลนะ ใบนี้เป็นไพ่มีดีมีร้ายทํานายตามตรงต้องเตือนกันตรงๆว่าระวังความลุ่มหลงนะคนเรามีความสุขได้มีความอิ่มน้าสําราญได้แต่อย่าถึงขั้นลุ่มหลงนะเพราะถ้าลุ่ม,ลมหลงเมื่อไหร่มันก็ชีวิตก็จะพลิกไปอีกด้านหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าบุญกุศลที่คุณทํามาจะทําให้คุณมีสติอยู่เสมอและใช้เดวิลในทางสร้างสรรค์เออในเชิงสเสน่ห์ไม่ตามมานิยมก็ได้ใบนี้ไม่ธรรมดานะครับวันนี้มีทั้งฤษีทั้งปีศาจทั้งเฮอร์มิตทั้งเดวิล คุณจะมีความสุขทั้งทางโลกทางธรรมเลยเออบริหารดีๆทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียออโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็พลังงานดีงามวันนี้ความโชคดีสุดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณจากการเสี่ยงทายร่วมกันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้ดูคลิปนี้นะครับคนเป็นล้านๆคลิปเป็นล้านๆเราได้มาเจอกันนะตามความเชื่อนะมีบุญสัมพันธ์กัน แล้วก็โอ้โหอัศวินไม้เท้า Night of w a น d s ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่ตอนนี้มาถูกทางมาถูกทางขอให้มุ่งมั่นขยันขันแข็งตั้งใจทำต่อไปดวงเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้วความโชคดีกำลังบังเกิดเกิดมาตั้งใจทำให้เต็มที่อยา่าท้อใจใบนี้บ่งบอกถึงการเดินหน้าแบบไม่รีบไม่ช้าแต่ไม่หยุดเน้นย้ำที่ความสม่ำเสมอ เดินหน้าไม่รีบไม่ช้าไม่หยุดรอบคอบมีสตินะครับเน้นความสม่ำเสมอถ้าทำงานใดอยู่ขอให้ทำอย่างสม่ำเสมออย่าทำทำหยุดหยุดให้มีความสม่ำเสมอย้ำเลยว่าทำอย่างสม่ำเสมอแล้วคุณจะได้ผลดีมากๆไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามโอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็ดีงามจริงๆมันลุ้นไวไ้ด้วยกันเรื่องดวงชะตาเรื่องความเชื่อมันอยู่ที่ศรัทธาส่วนหนึ่ง ศรัทธาแบบไม่งมงายมีเหตุมีผลประกอบความเชื่อส่วนหนึ่งเหตุผลส่วนหนึ่งโอ้โหโหโหอัศวินดาบมีสองอศวินเลยวันนี้สองเด็กสองอศวินชัดเจนมากว่าคุณจะเติบโตโดยลำดับขั้นบางทีอาจจะคุณอาจจะใจร้อนบ้างก็ไม่เป็นไรขอให้รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาตามจังหวะเวลารีบเร่งบ้างก็ได้ในบางเวลา แต่ขอให้เน้นย้ำที่ความสม่ำเสมอดังกล่าวไปแล้วเรียกว่า,าจะรีบจะเร่งหรือจะปล่อยชิลก็ดูสถานการณ์หน้าง,งานเป็นหลักนะครับนะยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ใช้คำนี้แล้วกันยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์แล้วความสำเร็จจะมาสู่คุณได้อย่างไม่ยากเย็นนักย้ำเลยว่าความสำเร็จจะมาอย่างไม่ยากเย็นนักความสม่าเสมอนะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสม่าเสมอและมีความยืดหยุ่นได้ด้วยนี่ประมาณนี้แล้วก็ โอ้โหสี่เหรียญ f o r a e n t a l s ใครมีแลนมีแผนอยากเก็บออมสร้างเนื้อสร้างตัวช่วงนี้หรือจะเก็บเงินทําอะไรสักอย่างลงมือทําได้เลยเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับของการสร้างเนื้อสร้างตัวในบางท่านหรือท่านที่มีความสุขสบายอยู่แล้วแปลว่าคุณจะมีความสงบมากขึ้นหรือมีเงินมากขึ้นมีเงินออมมากขึ้นเพราะบางทีนะในบางท่านนะบางท่านที่เคยอาจจะอยากมีความอยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้มากมายอยู่ๆคุณถึงจุดอิ่มตัว คุณจะรู้สึกระลึกได้ขึ้นมาว่าเออฉันพอแล้วฉันอิ่มแล้วทรัพย์สินที่มีอยู่ก็มากพอสมควรเก็บเงินไว้ดีกว่าหรือจะลงทุนในสิ่งที่มันอาจจะเป็นประโยชน์อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับอะไรที่มันถูกกฎหมายถูกต้องหรือว่าจับต้องได้อย่างการลงทุนในทรัพย์สินอสังหาทองคําอะไรแบบนี้นะที่มันไม่เสี่ยงจนเกินไปอาจจะเก็บเป็นเงินเย็นไว้ก็ดีนะครับการออมเงินสําคัญในหลายๆท่านแล้วก็การสร้างเนื้อสร้างตัวในบางท่านก็ดีเช่นกันโอเคมาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเออความโชคดีมหาศาลความโชคดีสุดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณโอ้โหโหอัศวินถ้วยโอ้วันนี้อัศวินมาเยอะมากสามคนแล้วนะสมอัศวินแล้วอัศวินถ้วยเมื่อกี้มีอัศวินดาบอัศวินไม้เท้าอัศวินถ้วยคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะ นอกเหนือจากความที่คุณต้องลุยอะไรด้วยตัวเองการลุยเดี่ยวการใช้เดี่ยวการตั้งอกตั้งใจทํางานอย่างสม่ําเสมอดังกล่าวคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลืองานคุณหรือเข้ามาเป็นพันธมิตรเข้ามาเป็นกัลยานมิตรเข้ามาเป็นหุ้นส่วนที่ดีบัตเป็นบัตรดีที่ดีหรือแม้แต่เป็นกองเชียร์ที่ดีที่ไว้ใจได้อะไรแบบนี้นะครับในความหมายเรื่องการงานส่วนความสัมพันธ์คุณมีโอกาสเจอคนถูกใจเข้ามาจีบเออเข้ามาจีบเลอยอับบินถ้วยเนี่ย เข้ามาจีกเป็นเห็นเห็นเลยเพียงแต่ว่าคุณจะรับไว้หรือไม่ก็อยู่ที่สถานนะตัวคุณเองความสบายใจของคุณเองคุณคนโสดเต็มที่กับชีวิตเปิดรับใครก็ได้นะพิจารณาใครก็ได้ในฐานะเพื่อนดูดูกันไปก่อนแต่ถ้าคุณที่มีคู่แล้วระวังนิดนึงแม้คุณจะมีคู่แล้วคุณยังคงมีสเสน่ห์สูงมากดึงดูดผู้คนให้เข้ามาได้เรื่อยๆคนมีคู่แล้วขอให้ใจแข็งนะครับอย่าหวั่นไหวกับใครที่เข้ามานะส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลยประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็ ความโชคดีสุดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเออความโชคดีสุดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณโอ้โหเด็กถือถ้วยวันนี้เด็กเยอะอสศวนเยอะเป็นพิเศษอะไรกันนี่วันนี้ความเจริญก้าวหน้าของคุณจะมาจากตัวคุณเองและคนแวดล้อมจากกัลยะาณมิตรรวมไปถึงผู้ที่อ่อนเยาว,กว,าว์กว่าอ่อนวัยกว่าเด็กให้โชคนะครับเด็กให้โชคจริงๆวันนี้มีทั้งเด็กไม้เท้าเด็กเหรียญและเด็กถ้วย บุตรหลานบริวารให้โชคถ้ามีถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเด็กแปลว่าตัวคุณเองที่จะเติบโตโดยลําดับดังกล่าวจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมากเราะจะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับผู้คนจํานวนมากขึ้นด้วยสังคมคุณจะกว้างออกไปนะมีโอกาสคบหาสมาคมกับคนทุกเพศทุกวัยมากขึ้นเรียกวางนี้เลยก็ได้นะจากเดิมอาจจะคบคุรุ่นเดียวกันอยู่เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้จักผู้ใหญ่มากขึ้นรู้จักเด็กๆมากขึ้นแบบนี้ซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อการดําเนินชีวิตนะครับ ความโชคดีมาหาศาลกำลังจะเกิดแล้วหรือเกิดแล้วในบางท่านอัศวินเหรียญเ้ยวันนี้อัศวินออกครบสี่ใบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะน่าทึ่งมากใช่อัศวินออกครบสี่ใบอัศวินเหรียญอัศวินถ้วยอัศวินไม้เท้าและอัศวินดาบ ไพ่ในอัศวินวันนี้ออกครบทั้ง4ี่ใบไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆสังคมคุณจะกว้างออกไปคุณมีโอกาสเจอกลยะาณมิตรที่ดีมีโอกาสได้สังคมใหม่ในบางท่านมีโอกาสได้เพื่อนใหม่ในบางท่านมีโอกาสสมหวังในเรื่องความสัมพันธ์ในบางท่านดรูรวมๆในพลังงานรวมความสี่อัศวินนี้คือคุณจะสมหวังในทุกๆมิติรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคนโอ้โหไม่ธรรมดาวันนี้ขออีกสักใบแหมชื่นใจจริงๆ ไม่ธรรมดาวันนี้ขออีกสักหนึ่งใบส่งท้ายนะครับว่าวันนี้ความโชคดีของคุณาพ่ายอยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่มีคําแนะนําใดๆหรือมีคําเตือนใดๆหรือไม่ขอเพิ่มสักหนึ่งใบโอ้โหหกดาบส่งท้ายได้สวยงามทุกอย่างกําลังก้าวหน้าแล้วนะ อยู่ในความก้าวหน้าอยู่ในความคืบหน้าหกดาบการลงเรือลำเดียวกันกับใครสักคนหรือกับกลุ่มคนใดๆก็แล้วแต่เรียกว่าสิ่งที่คุณทําอยู่จะมีความก้าวหน้าการเดินทางไกลมีโอกาสให้โชคท่านที่คิดไปต่างประเทศไปเรียนต่อศึกษาต่อทํางานต่างประเทศลงมือทําได้เลยมีโอกาสนะครับและมีโอกาสได้รับข่าวดีจากทางไกลเช่นเดียวกันเอ๊เพิ่มอีกสักใบดีไหมนะขออีกสักใบยขายายหกดาบหน่อยสิจะมีโชคจากทางไกลหรือไม่อย่างไรเออ โอ้โหโโไม่ต้องขยายแล้วเเหรียญ i า e of Pentacles ไม่ต้องขยายแล้วอุดมสมบูรณ์แน่นอนวันนี้ไพ่ดีเป็นส่วนใหญ่มีเตือนเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องตนกตกใจอะไรสรุปด้วย9เหรียญแปลว่าโชคดีโชคใหญ่กำลังมา ดวงคุณดีแล้วฟ้าเปิดแล้วที่เหลือจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับวาสนาเดิมบุญเก่าบุญปัจจุบันและความขยันนะครับย้ําเสมอว่าดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆรีบไปขยันขันแข็งทําทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องเลยนะโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ